สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เปิดขั้นตอนขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากธนาคารออมสิน สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่สามารถขอสินเชื่อได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือจนกว่าสิทธิสินสินเชื่อจะหมด ประชาชนที่เป็นลูกค้าออมสิน ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังสามารถขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าวงเงินจะหมด โดยกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รวบรวมข้อมูล พร้อมรายละเอียดที่สำคัญ ที่ผู้ขอสินเชื่อต้องรู้ พร้อมขั้นตอนการขอสินเชื่อดังนี้ ใครขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ได้บ้าง เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่นพนักงาน ลูกจ้างหน่วยงานเอกชน ที่มีเงินเดือนประจำ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องอายุไม่เกิน หกสิบ ปี เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่นผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้า แม่ค้า หาบเร่แผงลอย เป็นต้น และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ต้องไม่เป็นเกษตรกร หรือผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานราชการ ลูกจ้างที่ได้รับเงินเดือน หรือรายได้จากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เป็นต้น เป็นบุคคลธรรมดา ผู้มีสัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปัจจุบันไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็น พี แอล เงื่อนไขสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สาม ปี ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรก ขั้นตอนการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขั้นตอนการขออนุมัติมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผู้ประสงค์ขอสินเชื่อจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่าน MyMo ก่อน จากนั้นจึงทำการล็อกอิน เข้าแอป MyMo เพื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ในวันและเวลาที่ได้รับแจ้ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเท่านั้น จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลกับอีเมล กับ MyMo กรุณายืนยันข้อมูลอีเมล ก่อนสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เข้าสู่เมนู มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยมีวิธีสองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง เมนูจะแสดงในส่วนของเวลาที่ได้รับคิวตามที่จองสิทธิ์ จะเป็นไปดังภาพนะครับผม ส่วนวิธีที่สอง เมนูจะแสดงในช่วงเวลาที่ได้รับคิวตามที่จองสิทธิ์ ซึ่งจะเป็นไปตามภาพนะครับผม หลังจากที่ทำการจองสิทธิ์ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งในข้างต้นแล้ว สามารถทำตามขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้ โดยขั้นตอนสุดท้าย ผู้ขอสินเชื่อจะต้องรอการพิจารณาจากธนาคารภายใน สาม วัน ทั้งนี้หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่ศูนย์บริการข้อมูล ข่าวสารธนาคารออมสิน ที่หมายเลข หนึ่งสามตัว แล้วก็ ห้า นะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ บางกอกโพสต์ โทษนะครับผม บางกอกบิดนิว ดอท คอม ที่สนับสนุนข้อมูลอย่างดีนะครับผม ถ้าใครคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้ง ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ